สวัสดีจ้า อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานมาแล้ว มีคนทักมาถามอุ๋งอิ๋งว่า ใช้สติ๊กเกอร์ในการรับชมไลฟ์สดหรือคอมเมนต์ไลฟ์สดเพื่อนได้ไหม แล้วใช้เมนูเสิร์ฟอาหาร เมนูต่างๆ ในไลฟ์สดของเพื่อนได้ไหม วันนี้อุ๋งอิ๋งขอตอบในเชิงของเทคนิคนะคะ อุ๋งอิ๋งจะไม่พูดหรือตัดสินว่าผิดหรือถูก แต่อุ๋งอิ๋งจะพูดในเชิงของเทคนิคนะคะ เห็นหลายคนแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่ ทุกๆ คนที่เป็นครีเอเตอร์ที่กำลังตามหา 60,000 นาที ด้วยการไลฟ์สดนั้นนะคะ แล้วมีหมู่ที่เข้าไปคอมเมนต์มากมายนะคะ ในการคอมเมนต์จะมีคอมเมนต์ส่งสติ๊กเกอร์ที่เป็นสติ๊กเกอร์เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นแตงโม เป็นหอยโข่ง เป็นปู เป็นสิ่งต่างๆ นะคะ โดยการปั่นยอดคอมเมนต์เยอะๆๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งมีบุคคลอยู่ในไลฟ์สดอะเพื่อรับชมอะ 5 ถึง 10 ถึง 7 คนเท่านั้นเอง แต่คอมเมนต์ 700-800 ถึง 1,000 นั่นเป็นความผิดปกติ ระบบจะจับได้ว่าเราปั่นยอดคอมเมนต์นั่นเองนะคะ แต่อุ๋งอิ๋งไม่ได้บอกว่าเราทำผิดหรือทำถูก แต่อุ๋งอิ๋งจะพูดในเชิงของเทคนิคว่า หากเราคอมเมนต์สติ๊กเกอร์เล็กๆ รัวๆ รัวๆ นะคะ ระบบจะมองว่าเราไม่ใช่มนุษย์นะคะ เฮาบ่แม่นมนุษย์ ระบบจะมองว่าเราเป็นโรบอทหรือเป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะคะ ทีนี้ระบบก็จะมองว่าเป็นโรบอทเหมือนกับระบบไหม ไม่ใช่มนุษย์หรือเปล่า ทีนี้ระบบก็จะมองว่าเราตั้งโปรแกรมไว้ให้คอมพิวเตอร์ส่งเข้าไปหรือเปล่า นี่คือสาเหตุที่เราควรหลีกเลี่ยงส่งสติ๊กเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นรูปปู รูปกุ้ง รูปสิ่งต่างๆ ที่เราส่งไปเป็นสติ๊กเกอร์เล็กๆ คอมเมนต์เยอะๆๆๆ แบบนั้น เป็นการปั่นคอมเมนต์แบบไม่ถูกต้อง แบบบ่ถูกต้องนั่นแหละค่ะ เพราะว่าระบบจะจับได้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์ ระบบจะมองว่าเราเป็นโรบอทหรือเป็นหุ่นยนต์ หรือเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกับระบบ AI นั่นเองนะคะ และสติ๊กเกอร์รูปใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ หรือว่าจะเป็นสิ่งต่างๆ รูปคนต่างๆ ที่ส่งไปในไลฟ์สดนั้นนะคะ สามารถส่งได้ไหม ส่งได้นะคะ แต่ส่งให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าส่งทีติดกัน 3 อย่าง 3 สติ๊กเกอร์ 5 สติ๊กเกอร์ ส่งทีทีที ระบบก็จะมองว่าเป็นโปรแกรมหรือเป็นหุ่นยนต์เช่นเดียวกัน ระบบว่าผิดปกติ เพราะว่าตามปกติแล้วมนุษย์จะต้องไม่ได้ทำสิ่งต่างๆ ซ้ำๆๆๆ กัน นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งอยากจะแนะนำทุกคนว่าให้คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ และคอมเมนต์แบบเป็นธรรมชาติ เพื่อที่จะให้ระบบเขารับรู้ว่าเป็นมนุษย์คอมเมนต์เข้าไปในไลฟ์สดเพื่อน เป็นคนคอมเมนต์เข้าไปในไลฟ์สดเพื่อน ไม่ใช่โรบอทหรือไม่ใช่หุ่นยนต์ตามที่ระบบเข้าใจ อุ๋งอิ๋งฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย